สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับแบทอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานีเนาะทุกคนแบทมาที่ปราสาทพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับหรือว่า หมู่บ้านนาคานะครับทุกคนตอนนี้แบทถึงที่จอดรถแล้วนะครับนี่อยู่หน้านะครับ หมู่บ้านนาคานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะครับแล้วก็ เข้าไปขอพรปู่ศรีสุทโธนะครับว่าบรรยากาศด้านในสิเป็นจั่งใดนะครับทุกคนตอนนี้คือ รถนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในพร้อมกันนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไป เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่เนาะหมู่บ้านนาคานะครับ หรือว่าปราสาทพ่อปู่ศรีสุทโธแห่งเมืองอุดรธานีนะครับทุกคน ซื้อตั๋วไป
บ่มีตั๋วมีตึก
ไม่มีตั๋วเหรอ
มีจักอย่าง
อ๋อตรงนี้เพิ่นบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงและ อาวุธ ห้ามรถผ่านด้วยนะครับ โอ้โหเข้ามาบรรยากาศ จะมีกลิ่นธูปอ่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ <laughs> มีความรู้สึกว่าขนลุกอีกแล้วครับทุกคน เราต้องเดินออกฝั่งไหน
ฝั่งนี้
อ๋อนี่ไง ตรงนี้ผู้ใดอยากมาแวะทานกาแฟก่อนก็ได้นะครับสักการะนะครับผม
ค่อยเดินจ้า
บรรยากาศตรงนี้คือแบบใช้เน็ต อ๋อมีเสื้อขายด้วยนะครับทุกคน
กรุณาส่งเสียงดังว่านาราสุดอีพออัน
ไปเข้าไปเลย
ยาทรง
ตัวนี้คือจุดบูชาเครื่องสักการะนะครับ
แม่นทางไหนถึงติ แม่นบ่ ถามเพิ่นได้บ่
อะไร
ไปไหว้จุดไหนก่อนคะ มี3 จุดตามป้าย จุดท้าวเวสสุวรรณโน
จุดที่
ทางไหนทางนี้เหรอ ตรงนี้ จุดที่สองปราสาท จุดที่สามศรีสัตนคราชอ๋อ
อ๋อฝั่งนี้แยกกันไปเลย ทุกคนเบิ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโอ้โหใหญ่มากนะทุกคน ใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับโอ้โห ต้องบอกว่า คือครบนะครับ มีท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่เนาะ นี่นะครับ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็มี องค์ท้าวเวสนะครับอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน นี่นะครับ คือจุดแรกนะครับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทุกคน ที่เขาเข้ามาเขาจะมา ชุดบูชานะครับซึ่งเพิ่นบอกว่ามีอยู่3จุดนะครับที่ต้องไปนะครับทุกคนมีองค์ปู่ท้าวเวสเนาะแล้วก็ปราสาทปู่ศรีสุโธแล้วก็ พญาศรีสัตนคราชเนาะ
พญาศรีสัตนคราช
นี่นะครับอันนี้คือจุดแรกนะครับที่เดินเข้ามาเลยนะครับเขาจะเห็นกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากทุกคน ขลังเนาะ <laughs> ขลังมากเลย
ไม่ได้เอามา
นี่นะครับ
ตำหนักแม่ย่านาคีมหัศจรรย์แห่งศรัทธา
อ๋ออันนี้เป็น
ถอดเกือบ
อันมองที่เพิ่นให้พวกเฮ็ดมือเฮ็ดจานมือจานหยังนะมั้ง
ซีเมนต์ที่เขาบ่ไป
อันนี้ต้องถอดรองเท้าตรงไหนเนาะ นี่นะครับอันนี้คือเดินเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ตลอดทางนะครับเขาจะได้ยินเสียงเหมือนเพลงไร้บูชานะครับของปู่ศรีสุโธตลอดเวลานะครับทุกคนเฮ็ดให้บรรยากาศค่อนข้างจะแบบ
เพิ่นแถมฮอดธูปขอหวยว่าเพิ่นเหมือนรู้เนาะ
บรรยากาศค่อนข้างจะแบบขลังอะทุกคน นี่ครับตอนนี้เข้ามา ใกล้แล้ว นี่ครับอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ สาธุนะครับทุกคน สาธุพร้อมกันนะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศภายในปราสาทพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกคน โอ้ องค์เพิ่นน่าจะเป็นทองเหลืองบ่ เนาะ องค์เพิ่นน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับทุกคน ของเพิ่นน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ สวยมากนะครับผม องค์มันสวยแฮงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เพิ่นบอกห้ามลอดนะทุกคน นี่แปลว่าต้องมีคนมาลอดตรงนี้ดูนะครับ จนเป็นเฮ็ดป้ายไว้นะครับ
เอาน้ำให้ไปใส่
ข้างล่าง
ค่อยหน่อย
ขอพรสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ มีโชคมีลาภเด้อก่อน
ลงไปไม่เห็นคุณครูกันเนาะ
มี10 ล้านก็รอกผู้ขาบ่หลาย
ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปด้านในนะครับ ไปขอพร พ่อปู่ศรีสุทโธพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้นะครับแบทอยู่ที่ปราสาทพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ หรือว่าหมู่บ้านนาคานะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดที่มาถวายน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินเหมือนให้เฮามากราบสักการะสักอย่างนะครับผมทุกคน นี่เนาะเพราะเพิ่นบอกให้ถอดรองเท้านะครับ อ๋อพระแม่โสมาหรือเปล่า
สมาวิจา
ใช่ไหม
แม่นเธออันอยู่วัดป่าดงหนองจาน
พระแม่โสมา นี่เนาะ ตรงนี้เป็นพระแม่โสมานะครับ
อันนี้
ตรงนี้เป็นนางอัปสรา
อัปสรา
คำบูชาแม่นางอัปสรานะครับ เป็นแบบสไตล์แบบขอมอะเนาะนี่นะครับทุกคน เพิ่นประดิษฐานอยู่ที่หมู่บ้านนาคาเนาะ หรือว่าปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกคนผู้ใดเป็นลูกหลานสายยันพญานาคบัดเชื่อว่า บ่น่าพลาดนะครับโดยประการใดๆทั้งปวงนะครับกับหมู่บ้านนาคานะครับทุกคน นี่นะครับผม มีฮ่มมันสิก็เย็นดีเนาะ
เย็นดีนะ
แค่ฮ่มบางๆนี่ก็รู้สึกเย็นได้เลย
นี่หาที่ของไฟขายเครื่องตัวนี้
นี่นะครับฝั่งทางพุ่นจะเป็น ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธนะครับอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นนะครับทุกคน
ใจดีนะ
ตอนนี้เขาจุดธูปไว้แม่นบ่
แม่น
ธูปหวยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าสิได้ตัวใดเนาะ
ทุบมงคล
ด้วยเสียงเพลงเนาะเสียงไลฟ์บูชา พญานาคนะครับที่มันเปิดตลอดเวลาไม่เฮ็ดให้ บรรยากาศของ สถานที่แห่งนี้นะครับ ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ยิ่งขลังขึ้นไปเยอะเลยทุกคน
ของเฮา
พี่
090
นี่นะครับ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อทุกคนหลายตอนนี้เขาออกจาก ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธแล้วนะครับ
ไม่ เปล่า
โอ้ป่าหลายเลย
ทับทิมเหรอ
นี่เนาะ ระวังน้ำลึกไหมเพิ่นบอกไหม อ๋อนี่ให้อาหารปลาได้
ให้อาหารเนี่ยปลามากให้อาหาร
แต่มัน very hot มากเลยนะ อันนี้เดี๋ยวลองขึ้นไปดู
เราเข้ามาดูก่อนนะ
เราไปล้วงไหกันไหม
มันร้อน เดี๋ยวอีพ่อแล้วมันล่วงให้
เดี๋ยว
ล่วงบ่
พลาดบ่พลาด ตรงนี้คือตำหนักแม่ย่านาคีนะครับ โอ้แต่ว่าฮ้อนฮ้อนคักอ๋อเป็นของ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับผมแล้วก็ แม่ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์และแม่ย่ารัตนาวดีเนาะ อันแม่ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์แม่นอยู่ที่เกาะนาคีที่เขาไปอะเนาะ
หลานสาวแล้วน่ะแม่นบ่
ที่บอกว่าเป็นหลานนะครับ
หลาน
นี่เนาะทุกคนผู้ใดเคยเบิ่งคลิปนะครับที่แบบพาเคยไปเกาะเจ้าแม่นาคีนะครับที่อยู่บ้านดุงนะครับทุกคนนี่นะครับ องค์แม่ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์เนาะทุกคน
แม่ยาทั้งสามจ้าลูกหลานมาขอพรเด้อปู่พ่อ
อันนี้คือแม่ย่านาคีทั้งสามนะครับผม
มาปรารถนาได้จ้าเด้อ
ลองบ่ให้ลองให้บ่
เรื่องเลยพ่อ
ลองเลยเอา
ทั้งสามเลย
ลองสองตัวออกมาให้แน่เอา
เด้อขออนุญาตเด้อมัน
คือเป็นเสียงเงิน <laughs> อ๋อเพิ่นเอาเงินลงไปพร้อม
เอาโชว์
อ้าวหนึ่งละ นี่นะครับโอเคเอาลวงเอก โอเคอันนี้คือสองตัวเนาะนี่นะครับผมโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิ จุดสุดท้ายนะ
ใบละเท่าไหร่ละจ้ะ
ตรงนี้เป็นจุดบริการเสี่ยงโชค จุดรับเงินเทวดาเด้อเพิ่นบอกตรงนี้ <laughs> นี่นะครับ จุดเที่ยวคือเยอะมากนะครับ
มาแบ่งกันเกี่ยได้โตที่เจ้าจุด3บาทโตเลยนี่ อันนี้ก็ได้โตที่จุด
อันนี้
ไม่ค่อย
พ่อปู่ศรีสัตนคราชเนาะ นี่ครับโอ้โหองค์ก็ใหญ่มากนะทุกคน อันนี้องค์ใหญ่มากนะครับ นี่นะทุกคนตรงนี้เป็น องค์พญาศรีสัตนคราชนะครับผม โอ้ ดูจากสัดส่วนนะครับคนยืนอยู่นะครับทุกคนบางองค์เพิ่น องค์ใหญ่มากนะครับ เป็นองค์เดียวกันกับอยู่ที่ จังหวัดนครพนมนะครับทุกคน เพิ่นบอกตรงนี้สามารถ ลอดลำโตเพิ่นได้นะครับผม เดี๋ยวไปสิพาลอดไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลอดไปพร้อมกันทุกคน โอ้นี่ทุกคน นี่นะครับเพิ่นบอกว่าตามความเชื่อนะครับการลอด ท้องพญานาคเนาะ ยิ่งเพิ่นเป็นพญาเนาะทุกคนมันก็ยิ่งแบบ อ๋อนี่สามารถลอดมาตรงนี้เนาะ สิมีเป็นหลวงพ่อนาคปรกนะครับ พระชัยวรมันที่7นะครับทุกคน นี่ครับจะเป็นศาลาริมน้ำนะครับผม